สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสเวนต้ามีเมนูผัดแตงกวาใส่กากหมูมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ให้คุณเตรียมแตงกวา สองร้อยสามสิบ กรัมค่ะ กากหมู ห้าสิบ กรัม กระเทียมสับ หนึ่งช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยว หนึ่งช้อนชา ในขั้นตอนแรกให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อน และให้คุณใส่น้ำมันตามลงไป สองช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณใส่กระเทียมสับตามลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะ ให้คุณผัดผัดกระเทียมจนกระทั่งมีกลิ่นหอมและมีสีเหลืองนิดๆ ต่อมาให้คุณใส่กากหมู ห้าสิบ กรัมตำลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันจนกระทั่งกากหมูร้อน ใส่แตงกวา สองร้อยสามสิบ กรัมตำลงไปค่ะ และให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน คุณปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยว หนึ่งช้อนชา ใส่ซอสน้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาล ครึ่งช้อนชา ใส่ผงปรุงรสรสผักเศษหนึ่งส่วนสามช้อนชา ใส่น้ำ หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะ เมื่อคุณปรุงรสเสร็จแล้วให้คุณผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ณ ตอนนี้ผัดแตงกวาใส่กากหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณตักผัดใส่จานและเสิร์ฟทันทีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ